สวัสดีค่ะสาวๆ หนุ่มๆ ที่รักบ้านและงานสถาปัตยกรรมดีๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวในโลกของความงามทางสถาปัตยกรรม กับหนึ่งในผลงานที่น่าทึ่งที่สุดของปีนี้ บ้าน Pippins จาก Studio Webster Architecture and Interiors ในออสเตรเลีย บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา แต่เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อโอบกอดธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มการเดินทางกันเลยค่ะ 1. แนวคิดการออกแบบ บ้าน Pippins ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดหลัก 2 ประการที่น่าสนใจมาก ประการแรกคือ การตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรอบคอบ และประการที่ 2 คือการแสวงหาความเรียบง่ายที่งดงาม สิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้พิเศษมากคือการที่สถาปนิกไม่ได้พยายามต่อสู้กับธรรมชาติ แต่กลับเลือกที่จะเต้นรำไปกับมัน บ้านตั้งอยู่บนไหล่เขาที่มีลมทะเลแรงพัดผ่าน แต่แทนที่จะมองว่าเป็นอุปสรรค สถาปนิกกลับใช้มันเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์พื้นที่ที่น่าอยู่ 2. รูปทรงสถาปัตยกรรม X-shape plan จุดเด่นที่สุดของบ้าน Pippins คือผังบ้านรูปตัว X ที่แปลกตา แต่เต็มไปด้วยเหตุผล การออกแบบแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความแปลกใหม่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการแก้โจทย์เฉพาะของที่ดินผืนนี้ รูปทรง X นี้สร้างพื้นที่กลางแจ้ง 4 จุดที่ได้รับการปกป้องจากลมแรงโดยตัวอาคารเอง ทำให้เจ้าของบ้านสามารถใช้ชีวิตกลางแจ้งได้อย่างสบาย ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาทิวทัศน์ทะเลที่ไร้สิ่งกีดขวาง ที่น่าชื่นชมคือการจัดโซนต่างๆ ในแต่ละแขนของตัว X มีหน้าที่เฉพาะ แต่ก็ยังคงเชื่อมต่อกันอย่างลื่นไหล ทำให้การใช้ชีวิตในบ้านเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ 3. หลังคา Flying Roof คอนเซปต์หลังคาลอยหรือ Flying Roof นั้นเป็นจุดไฮไลท์ทางเทคนิคของบ้านหลังนี้ หลังคาคอนกรีต2แผ่นที่ทับซ้อนกันนี้ ไม่ได้สวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่ปกป้องบ้านจากแสงแดดและสภาพอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบหลังคาแบบนี้ทำให้เกิดเงาที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา สร้างบรรยากาศที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงของวัน ตอนเช้าอาจจะมีแสงอ่อนๆส่องผ่านช่องว่าง ส่วนตอนเย็นก็จะมีเงาที่ยาวเหยียดสร้างความน่าสนใจ 4. การผสานเข้ากับธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้บ้าน Pippins โดดเด่นคือความสามารถในการทำให้ขอบเขตระหว่างอาคารกับธรรมชาติหายไป การใช้วัสดุที่สื่อสารกับสิ่งแวดล้อม การวางตำแหน่งที่ไม่ขัดแย้งกับความลาดเอียงของภูเขา ทุกอย่างดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เติบโตขึ้นมาจากผืนดินธรรมชาติ การทำงานร่วมกับ Nathan Burkett Landscape Architecture ทำให้ภูมิทัศน์รอบบ้านไม่ได้เพียงตกแต่ง แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต สวนไม่ได้แยกจากบ้าน แต่บ้านกับสวนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน 5. การใช้แสงและพื้นที่ การควบคุมแสงธรรมชาติในบ้านหลังนี้ถือเป็นศิลปะระดับเซียนเลยทีเดียว หน้าต่างขนาดใหญ่ที่วางตำแหน่งอย่างพิถีพิถันทำให้ทุกห้องได้รับแสงธรรมชาติที่เพียงพอ แต่ไม่เกินไป ที่สำคัญคือการสร้างความเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ในร่มและกลางแจ้ง เมื่ออยู่ในบ้านเรายังรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด เสียงคลื่น หรือลมทะเล 6. การรางวัลและการยอมรับ บ้านพิปพินส์ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในแวดวงสถาปัตยกรรมออสเตรเลีย ได้รับรางวัลจาก Australian Interior Design Awards และ Houses Awards 2024 การยอมรับเหล่านี้ไม่ได้มาง่ายๆ แต่เป็นผลจากการทำงานอย่างตั้งใจ และการแก้โจทย์ที่ซับซ้อนด้วยวิธีที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง บทสรุป บ้านพิปพินส์ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านหลังหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนเราว่า สถาปัตยกรรมที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ต้องใจใส ต้องเข้าใจในบริบทของพื้นที่ เข้าใจในความต้องการของผู้อยู่อาศัย และเข้าใจในความสัมพันธ์กับธรรมชาติ สำหรับใครที่กำลังฝันอยากมีบ้าน หรือกำลังวางแผนสร้างบ้าน บ้านพิปพินส์เป็นแรงบันดาลใจที่ดีว่า บ้านในฝันไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องเข้าใจในตัวเองและสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเสนอผลงานสถาปัตยกรรมสุดเจ๋งจากทั่วโลกมาให้ชมกันต่อไป และอย่าลืมไปดูวิดีโออื่นๆของช่อง Jaws Legend ด้วยนะคะ มีผลงานน่าสนใจอีกเพียบ รับรองว่าสายบ้านแบบเราๆจะติดใจแน่นอน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ